สวัสดีจ้า กินข้าวกัน สวัสดี วันนี้มีเมนูเด็ดๆอ๋อเดี๋ยว สวัสดี แป๊บนึงนะจ๊ะ มี กินข้าวกัน พี่ชู แป๊บนึง แป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูให้เห็นไกลๆ ไม่รู้มันจะเป็นตรงขอบหรือเปล่า เห็นไหม <laughs> ไอ้เย่เย่ เห็นขอบไหม อ๋อ ดอกอ้อ สวัสดีจ้า เป็นขอบไหม พี่สุรัตนาวันนี้มากินน้ำพริก น้องแก้วฟ้า แล้วก็ทอดไข่ แล้วก็ผักนะคะนี่ กินข้าวกับผักแต่เช้าเลย จะกินอะไรก่อน น้ำพริก มีน้ำพริกปลาย่างรสเด็ด อันนี้เด็ดนะคะ เมื่อวานแอบชิมหน่อยนึง ทักทายทุกคนนะจ๊ะ อาจจะเห็นหนูตัวเล็กๆนิดนึงวันนี้ <laughs> จะเห็นข้าวด้วย เห็นกับข้าวไหม มันมืดขอบไหม ไม่มืดเลยเนาะ โอเคใช่ไหม สวัสดีพี่ต่ายกินข้าวกับอะไร น้ำพริกน้องแก้วฟ้านะคะ อันนี้กิน ปลาย่างรสเด็ด เอามาหนึ่งชก หนึ่งชก จะกินกับ ไข่เจียว เมื่อกี้ทอดไข่เจียวเสร็จร้อนๆมา กินข้าวกัน มาชิมกันว่า จริงๆ ผักเนี่ย มันช้ำๆหน่อยๆนะแต่ไม่เป็นไรหรอก ผักเขาเรียกผักอะไรผักติ้ว ผักติ้วติ้วเมื่อก่อนกินไม่เป็น เดี๋ยวนี้กินเป็นแล้วอร่อยนะผักติ้วนะ คลุกครับคลุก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 ข้าวคลุกขออนุญาตคลุกคลุกคลุก คลุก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  คลุกคลุกข้าวแล้วก็ตักไข่เจียว บอกเลยว่าอร่อย น้ำลายสอเลย มีผักด้วย อร่อยมาก เอ้า อร่อย น้ำพริกปลาย่างรสเด็ด รส มีใครอีก ทักทายน่าอร่อย อร่อยค่ะ คุณออนมาสวัสดีค่ะ หาข้าวเช้าก่อน ผักชี เมื่อก่อนกินผักชีดิบไม่เป็นนะเดี๋ยวนี้กินได้ ล้างหมดแล้ว อร่อย ไข่เจียวหมูสับ เพิ่งทอดเสร็จ มีหมูอยู่ ซื้อหมูมาแช่ช่องฟิตไว้ ทักทายทุกคนนะ อร่อย <laughs> พักพักพัก ผักใส่หม้อเลย อันนี้ใบมันช้ำไม่เป็นไรกินได้ กินได้ ร้องเหรอ แม่ค้าขายผักติ้วอ่ะ3 กรัม50 บาท อย่างใหญ่มากเลย มากินข้าวกัน อร่อย <laughs> อร่อยจริง อันนี้น้ำพริกปลาย่าง มันไม่เผ็ดมาก รสชาติเลิศนะ น้ำพริกแก้วฟ้า จะบอกว่า คลุกข้าวเปล่าๆกินก็อร่อยแล้วก็ ถ้ามีใครชอบกินแคบหมูนะ กากหมูนะ บอกเลยจัดไป อร่อย คำโตโต <laughs> ผักติ้วอร่อยเวลากินอย่างนี้อร่อยมาก <laughs> กินผักอย่างเยอะ หนูกินผักไม่เก่งนะแต่ว่าอะไรที่ชอบกินก็จะกินทักทายทุกคนนะคะ ออกนั่งกินข้าวท่ามกลางสายฝน <laughs> ฝนตก เดี๋ยวออกไปข้างนอก อร่อย มากินข้าวกัน ไข่เจียวหมูสับมีพริกโดดนิดนึง มีเม็ดโดด น้องโจ๊กสวัสดีครับ ที่ทำให้มีลูกโดดไม่ใช่อะไร พี่ก็เก็บจากต้น เมื่อวันก่อนอยู่ในตู้เย็นใส่กล่องไว้ สดๆพริกขี้หนูพริกขี้นก ที่บ้านเรียกพริกขี้นกเม็ดมันเล็กแล้วก็เผ็ด ไปเจอพอดี เอามาปลูก2 ต้นโอ้โหได้กิน อร่อยมาก กินกับผักชีก็ได้นะ น้องต๊อกมั่ง เดือนใหม่แล้วเนาะสวัสดีทุกคน เดือนใหม่ด้วย มากินข้าวกัน มีน้ำพริกแมงดาด้วยเดี๋ยวจะลองกิน น้ำพริกปลาย่าง เก็บไว้เอาน้ำพริกแมงดา ทีนี้ มีน้ำพริกกุ้งเสียบ น้ำพริกแมงดา อันไหน อันไหนอันนี้น้ำพริกแมงดา แป๊บนึง ชอบกินน้ำพริกแมงดาอร่อยนะคุณต้อมสวัสดีค่ะ อันนี้มันอ๋อมันเยิ้มเยิ้ม เดี๋ยวเอาน้ำพริกนี้ให้หมดก่อน <laughs> คุณต้มสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำพริกนี้ให้หมดก่อน น้ำพริกปลาย่างรสเด็ดอร่อย มากินข้าวกัน กินข้าวกับผัก ผักติ้ว ไข่เจียวที่ทอดวันนี้ไม่ได้ปรุงเลย เพราะว่า จะมากินกับน้ำพริก เป็นมนุษย์กินกับเยอะนะจ๊ะ กินกับเยอะจริง มันเป็นขอบดำๆไหม อร่อย มาชิมน้ำพริกแมงดา เขาให้มา4น้ำพริกวันนี้สงสัยจะกินแค่2น้ำพริกนี่แหละ เพราะว่า ข้าวหมดมันอร่อยนะ จะไม่เติมข้าวค่ะ เพราะว่าจำกัดการกินอยู่ <laughs> อันนี้น้ำพริกแมงดา กลิ่นแมงดาเต็มปากเลย อร่อย รสอร่อยนะ น้ำพริกแมงดาก็อร่อย คุณพรหมพิพัฒน์กินข้าวกันค่ะ น้ำพริกแมงดารส กลัวผักหก น่าอร่อยเนาะอร่อยจริง ข้าวกับผัก ใบไม้ <laughs> ใบมันอ่อนๆแก่ๆอันเนี้ยหนูถือว่าแก่แล้ว ถ้ากินใบอ่อนคือกินยอดจริงๆ วันนี้ไม่ได้ตัด ชะอม เพราะว่า จะกินกับน้ำพริกก็เลยไม่ได้สับ ไข่เจียวหมูสับอย่างเดียว ตัวนี้คือกินน้ำพริกไข่เจียวทั้งวัน พี่สุมาลียั่วอีกแล้วแต่อิ่มแล้วจ้าไข่เจียวเนี่ย หนูก็อิ่ม ไข่เจียวหมูสับ เจียวเอง เดี๋ยวค่อยซื้อไข่อีก10 ลูกซื้อติดไว้ เหลืออีกลูกเดียวค่ะ อายุมากแล้วกินไข่เยอะไม่ดี กินให้อาทิตย์หนึ่ง2 ฟอง 3 ฟองก็พอแล้วค่ะ ซื้อไข่มา10 ลูกหนูอยู่ได้เป็นเดือน ไม่ค่อยได้กินไข่นานๆอาทิตย์หนึ่งกินสักที2 ลูกอะไรอย่างนี้แค่นี้ <laughs> ผักติ้วเพิ่งมากินเป็นไม่นานนี้เองค่ะ กินแล้วก็ กินเป็นได้สัก2 ปีอะ บอกแล้วว่าหนูเป็นมนุษย์ที่ไม่กินผักพอกินแล้วก็ โอเคนะ อีกอย่างที่อยากกินคือ ยอด ยอดอะไรอะ เม็ดมะม่วงยอดมะม่วงหิมพานต์ อร่อย อันนั้นอร่อยจริงมันจะฝาดๆหน่อยนะแต่ว่าอร่อย อันนั้นชอบ หากินไม่ค่อยได้ ถ้าจะกินต้องไปทางใต้จะได้กิน อร่อยมาก นะน้ำพริกแมงดาอีกหน่อยนะ กินข้าวเท่านี้ ข้าวเช้า เอาเท่านี้ค่ะแล้วก็อยู่ไปนู่นแหละ บ่าย 2ค่อยกินอีกที อีกทัพพีเดียวเพราะว่า ลดปริมาณอาหารลง น้ำหนักหนูไม่ขึ้นตอนนี้ คงที่ ดีมาก <laughs> ควบคุมได้ อร่อยมาก confirm น้ำพริกแก้วฟ้าอร่อยนะคะ สั่งได้สั่งได้ เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวแมลง บิน วันนี้ได้กินผักแล้ว ได้กินโปรตีนแล้ว ครบ5 หมู่แล้วค่ะ 5 หมู่วันนี้ มื้อนี้ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต มีผัก เกือบละ เกือบละ หมู เนื้อหมู โอเค ได้แล้ว อันนี้โปรตีน <laughs> วันละนิดวันละหน่อย อร่อยมาก มันไม่ได้เผ็ดมากนะคะ กินได้ น้ำน้ำอร่อยน้ำสะอาด อร่อย <laughs> มันก็เยอะๆเยอะๆ ตื่นสายค่ะวันนี้ ตื่นมาก็ อาบน้ำหุงข้าวเลย ตื่นมา7 โมงวันนี้ <laughs> นอนเอียเลี่ยดินไป พอกินเยอะไม่ได้ กระดาษร่วง แต่ร่วงฉี่ที่พื้น อิ่มแล้ว โอเค รอดตายไปหนึ่งมื้อค่ะ อร่อย <laughs> รอดตายไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ เดี๋ยว วันนี้มีสองเมนูสองอย่างก็คือไข่เจียวกับน้ำพริก น้องแก้วฟ้า อร่อย แล้วก็ผักสด วันนี้ทั้งวัน อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผักไปเก็บ ไม่แช่ตู้เย็นค่ะ เอาน้ำหล่อเลี้ยงไว้นิดหน่อย ให้เขาสดๆอยู่อย่างนี้ สดดีจัง ไปแล้วค่ะ อิ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน บ๊ายบายจ้า